You have to open the round panel in back
อ่ะ สวัสดีครับ
and press the small button.
ช่วงนี้เป็นช่วงกำลังฮิตเขย่าคอล่ามัดนะครับ
One for
ผมก็เห็นหลายคนเขย่าเนี่ยครับ Collon ผมก็ไม่รู้ ว่ามันเขย่าได้จริงป่ะแต่เราจะมาลองกันนะครับ เนี่ยครับเราก็จะเขย่าประมาณ3นาทีครับ เราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นก้อนไหมครับ ก็ผ่านไปแล้วประมาณเกือบ30นาที30วินะครับ เราจะมาดูกัน สัก3นาทีพอเหนื่อย คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ใช้กำลัง ต้นแขนขนาดนี้ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า เริ่มเป็นก้อนแล้วนะครับ ผ่านไปแล้วประมาณ1นาทีนะครับ ก็เริ่มเมื่อยแล้วล่ะ เนี่ยฟังจากเสียงนะครับก็มันจะเริ่มเป็นก้อนแล้วครับ ตอนนี้เริ่มเมื่อย ผ่านไปแล้วประมาณ2นาทีนะครับ ผ่านไปแล้ว2นาทีครึ่ง ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าจะเป็นก้อนแล้วนะ ก็ประมาณ3 นาทีแล้วนะครับ เหนื่อย สภาพกล่อง แล้วเราจะมาแกะดูนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไง นี่ครับ ก็ได้ เป็นก้อนเล็กๆ3ก้อน มองเห็นไหม นี่ครับ เป็น ช็อกโก Collon ช็อกโกบอล Collon ก็เล็กๆ3ก้อนนี้ครับ นี่ก็เหมือนคอล่ามัดดิ ครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ